ทุกคนดูน้องอลิสสิ นางดีใจ ไอ้ซันต้าไม่ค่อยได้อยู่กับน้องอลิสหรอก มันชอบวิ่งออกข้างนอกไง นี่ พอซันต้าเข้ามา ซันต้าขึ้นมานอนตรงนี้น้องอลิสก็วิ่งขึ้นมานอนด้วยเลย น้องอลิสดีใจ นางเขาจะเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน แม่เอามาเลี้ยงสองตัว ไปเอามาเลี้ยง พอดีเป็นแมวอ่ะ แม่เขาเป็นแมวจรในหมู่บ้านนู่น แล้วทีเนี้ยคลอดออกมา5ตัว ก็เลยอ่ะแบ่งมาเลี้ยง ช่วยเขาไป2ตัว เนี่ยเอามาซันต้ากับอลิสทุกคนขวบหนึ่งแล้วนะแม่เอามาเนี่ยขวบหน่อยๆแล้วนะขวบประมาณเดือนหนึ่งแล้ว พี่น้องเขาอ่ะ5ตัว3เหลือ3ตัวใช่ไหมคะที่เหลือ แม่เขาน่ะพาหนีอ่ะนี่ทุกคน พาหนีแบบว่าหนี คาบลูกไปตั้งแต่เล็กๆคาบไปตรงนั้นตรงนี้เราก็ได้ข่าวมาจาก คนที่เราเอามานะเขาบอก พาคาบขึ้นบนหลังคาน่ะไปทั่วเลยอ่ะ ตอนนี้ได้ข่าวว่า ตายหมดแล้วโดนหมาฟัดตายกันหมดแล้ว น่าสงสารเนาะถ้าแม่ไม่เอาน้องอลิสกับซานต้ามานะ ก็คงไม่รอด อันนี้ก็โชคดีนะลูกรู้ไหมคะมาอยู่กับคุณแม่เนี่ย รู้ไหมลูกซันต้าก็โชคดีนะลูกแต่ซันต้าดื้อดื้อทุกคนเนี่ย แมวส้มอ่ะทำไมเลี้ยงยากจังเลยเนาะกับแมวดำเนาะทุกคนว่าไหม ดื้อมากๆเลยนะทุกคน แล้ว แต่เราเลี้ยงเขาไปแล้วเราก็รักเนาะเราก็ต้องเลี้ยง แต่ตอนเนี้ย <coughs> ขอโทษค่ะ แม่จะบอกว่า แม่ไม่รับแล้วนะเมื่อก่อนรับเคสแมวเลี้ยงแมวเยอะมาก ใครแมวตรงไหนตรงไหนไปเลี้ยงไปเอามาเลี้ยงมาเลี้ยงพอเขาเป็นอะไรไปพอเขาหายไปแล้วเราทำใจไม่ได้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ ค่ะนั่นแหละเราก็เลยไม่เอาแล้วเนี่ย ก็เลี้ยงอยู่แค่นี้แหละ แต่เพนด้ากับหิมะนี่คือเป็นแมวที่บ้านนะคะ แม่เขาไปขอมาจาก เต็นท์รถอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาก็ เพนด้ากับหิมะก็คลอดลูกที่นี่ เนี่ยแม่ก็จึงรักมากรักแพนด้ากับหิมะ รักมากๆเลยทุกคนเนาะเข้าใจเนาะคำว่าความรักอะเราผูกพันไงคะแบบว่าเราตั้งแต่ทำคลอดเขาตั้งแต่ดูแลเขา ตั้งแต่เกิดน่ะเหมือนลูกคนหนึ่งอะค่ะ ทุกคนก็ต้องรู้เนาะแบบว่าคนรักแมวอะ จะรู้เลยนั่นแหละแล้วเขาอะ นี่มาดูแพนด้า นี่แพนด้า แล้วเขาอะคือกำลังใจนะคะ นี่คือกำลังใจที่ดีที่สุดของคุณแม่เลยเนี่ย พี่ด้าเนี่ย พี่ด้าเขาชอบให้แม่พูดเพราะๆทุกคน ชอบให้แม่คุยเสียงด้วยเสียงสองอย่างเงี้ย ใช่ไหมแพนด้า น่ะ เห็นไหมทุกคน พี่ด้าเขาก็จะให้ชอบให้แม่คุยอ่ะ เสียงสอง เสียงเล็ก เสียงน้อยเนี่ย แล้วพี่ด้าจะชอบ ใช่ไหมแพนด้า น่ะ เห็นไหม นางจะตอบเลยทุกคน แต่ถ้าแม่พูดเสียงปกติ แม่จะเป็นคนเสียงดุใช่ไหมคะ แพนด้าก็คิดว่าแม่ดุ แม่ไม่ดุแพนด้าเนาะ ค่ะ <laughs> แพนด้าง่วงนอนเหรอลูก เหรอ เอ้ย แพนด้าง่วงนอนทุกคน ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามแพนด้ากับน้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของแพนด้าด้วยนะคะ แพนด้าแมวขี้บ่น ทุกคนฝากเข้าไปติดตามในช่อง TikTok ของแพนด้าด้วยนะคะ แพนด้าแมวขี้บ่น ใช่ไหมคะแพนด้า แพนด้าขี้บ่นไหมครับ ขี้บ่นไหมลูก <laughs> ขอบคุณมากนะครับทุกคน พี่แพนด้าขอนอนก่อนครับ นางง่วงนอนทุกคน สวัสดีครับ